สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูละมุนบุญท่วมนะคะ หรือว่าคุณครูหวานเป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล2ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูณัชชาสุโนนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล 3 ค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรคะครูนัท
เอ๊ะเรียนอะไรดีนะ เด็กๆลองดูมือคุณครูนะคะ ดูมือคุณครูนะคะ ตอนนี้คุณครูชูนิ้วอะไรขึ้นมาคะ
เอ๊ะ เลขนิ้วอะไรนะ เด็กๆลองตอบคุณครูมาก่อนนะว่าคุณครูชูนิ้วอะไรและชูขึ้นมากี่นิ้ว คุณครูคิดว่าเด็กๆต้องตอบได้ทุกคนแน่เลยค่ะคุณครูนะ
ใช่แล้วล่ะ เอ๊ะเลขอะไรนะ เลขอะไรคะครูหวาน
เลข1ค่ะ
อ๋อ เลขหนึ่งนั่นเอง เอ๊ะแล้วครูหวานรู้ได้ไงว่าคุณครูนัทชูเลขหนึ่งอะคะ
คุณครูหวานมองเห็นไงคะ
อ๋อ ใช้อะไรมองเหรอคะ
ใช้ตามองค่ะคุณครูนะ
โอ้ ใช้ตามองนี่เองถึงรู้ว่าเป็นเลขหนึ่
1
ง ทีนี้เอาใหม่ขออีกรอบนึง จึ๊ง เลขอะไรคะเด็กๆ
เด็กๆลองมองมาที่วิดีโอสิคะ ลองมองมาที่มือคุณครูนะว่าคุณครูนัทชูเลขอะไร ชูกี่นิ้วนะคะ
กี่นิ้วเอ่ยเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะ
1 2 3 4
2 มีกี่นิ้วคะเด็ก
เอ๊ะกี่นิ้วนะ
ๆ มีกี่นิ้วคะ
4 นิ้วค่ะ
ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด4นิ้ว เพราะว่าเราใช้อะไรดูคะ
ตาดูนั่นเอ
โอ้
ง
เยี่ยมมากเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ต่อไปนะคะ เด็กๆลองเอามือปิดตาดูค่ะ เดี๋ยวคุณครูนัทจะทำเป็นตัวอย่าง
โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลยค่ะครูหวาน
คุณ มืดหรือเปล่าคะครูนัท
มืดสนิทเลยค่ะ
ลองดูซิว่าถ้าเราเอามือปิดตาแล้ว เด็กๆจะมองเห็นอะไรหรือเปล่ามาลองดูนะคะว่าคุณครูหวานจะชูนิ้วขึ้นมา แต่ไม่บอกนะว่ากี่นิ้ว เดี๋ยวคุณครูหวานจะให้คุณครูนัทตอบนะคะ ชูขึ้นมาแล้วนะคะคุณครูนัท
ค่ะ
คุณครูนัทลองตอบสิคะคุณครูหวานชูขึ้นมากี่นิ้วเอ่ย
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ไม่รู้เลยว่าเลขอะไร
โอ้ยเสียใจจังเลยเด็กๆลองปิดตาดูเหมือนคุณครูนัทเลยค่ะว่าจะมองเห็นนิ้วที่คุณครูหวานชูขึ้นมาหรือเปล่าว่าคุณครูหวานชูขึ้นมากี่นิ้ว
ไม่เห็นอะไรเลย
มืดไหมคะ
มืดมากๆเลยค่ะ เปิดได้ไหมคะครูหวาน
เปิดได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูหวานจะนับให้ฟังนะคะให้นับให้ก่อนว่าคุณครูนัทจะต้องเปิดตอนไหน
ได้ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
1 2 3คุณครูนัทมองเห็นแล้วใช่ไหมคะ
เลข2ค่ะ
เลข2หรือว่าคุณครูหวานชูขึ้นมา2นิ้วนั่นเองทำไมคุณครูนัทถึงมองไม่เห็นคะ
เมื่อกี้คุณครูนัทใช้มือปิดตาก็เลยมองไม่เห็นเลยค่ะ แต่พอเอามือเปิดออกตาเรามองเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเลขอะไรค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองเพราะฉะนั้นแล้วประสาทสัมผัสในการมองเห็นนะคะเราจะใช้ตามองนะคะถ้าเราตาบอดเราจะมองเห็นไหมคะคุณนัท
ไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นดวงตาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับร่างกายของเรานะคะถ้าเด็กๆไม่รักษาสายตาดวงตาของตัวเองเช่นเล่นโทรศัพท์เยอะเกินไปนะคะเอาโทรศัพท์เข้ามาใกล้หน้าเยอะเกินไป หรือว่า ดูทีวีใกล้จนเกินไปนะคะก็จะทำให้สายตาเด็กๆเสียนั่นเองดวงตาอักเสบแล้วก็จะทำให้เป็นยังไงคะคุณนะ
ตาบอดด้วยนะคะ
ตาบอดแล้วก็มองไม่เห็นเลยนะคะดวงตาสำคัญนะคะ สิ่งที่หนึ่งคือประสาทสัมผัสในการมองเห็นเราใช้ดวงตามองนะคะต่อไปเลยค่ะครูนัทเราจะมาต่อเรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรดีนะ
ต่อจากตาแล้วเป็นอะไรนะ
เมื่อกี้ครูนัทไปทานข้าวมาด้วย
อุ้ย
ไปทานข้าวมา แล้วมันมีหลายรสชาติมากเลยค่ะ อยากรู้มากเลยว่ามันมีรสชาติอะไรบ้างนะคะ มันมีเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวขอหายตัวก่อนนะคะ ไปเอาของก่อนนะคะ
คุณครูน่าจะเสกของออกมาให้เด็กๆได้ดูแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ แต่คุณครูหวานคิดว่าบางสิ่งเด็กๆเห็นแล้วอาจจะรู้ก็ได้ว่ามันคืออะไรนะคะ พร้อมหรือยังคะ
นี่ค่ะ
เด็กๆมองเห็นไหมคะ มองมาที่ถ้วยที่คุณครูนัทถือเลยนะคะ
ครูหวานลองดูสิคะมันคืออะไร
เอ๊ะ มันคืออะไรนะ ขออนุญาตตักขึ้นมาดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะตักเลยค่ะ
อ๋อ ดมได้ไหมคะ
ดมได้เลยค่ะดมดูสิคะมีกลิ่นยังไง
มีกลิ่นหอมๆนะคะครูนัทแต่คุณครูหวานไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะค่ะ
งั้นลองชิมดู
ชิมได้ใช่ไหมคะ
ชิมได้ค่ะ
อ๋อ เราต้องชิมรสนี่เอง เราถึงจะรู้ว่ามันคืออะไรนะคะ ขออนุญาตชิมนะคะ เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
เด็กๆคิดว่าจะเป็นรสชาติยังไงคะ
เด็กๆตอบมาได้เลยนะคะ เรียนไปกับคุณครูเลย มาลุ้นกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงค่ะ เปรี้ยวมากเลยค่ะคุณนัท
เปรี้ยวมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เปรี้ยวจนตาหยีเลย
เด็กๆคิดว่าเปรี้ยวเหมือนคุณครูหวานไหมคะ
เปรี้ยวไหมคะ
มันเปรี้ยวแบบนี้แสดงว่าคุณครูหวานกินอะไรเข้าไปคะ
อะไรนะ ดูที่มือคุณครูได้เล
อะไรเอ่ยสีอะไรคะเด็ก
ย คุณครูหวานว่ามันมีหลายสีมากเลยค่ะครูนะ
ๆอ๋อ
สีเหลืองก็มี สีเขียวก็มีนะคะ
แล้วมันคืออะไรคะครูหวานรู้ไหมคะ
เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวแบบนี้มันคือมะนาวค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะครูหวานตอบถูกปรบมือให้ครูหวานหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เด็กๆจะตอบถูกเหมือนคุณครูหวานไหมนะ แล้วเด็กๆจะตอบได้ไหมนะว่ามันรสชาติเป็นยังไง ต่อไปเลยค่ะคุณนะ
ค่ะต่อไปนะคะ อะไรเอ่ยสีขาวๆเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ
ลองวิ่งไปดูที่ครัวคุณแม่สิ
ไปดูสิ
สีขาวเม็ดเล็กๆอะไรนะ
อะไรเอ่ยน้ำตาลหรือเปล่านะ
เกลือสีอะไรคะคุณนะ
เกลือก็สีขาวค่ะครูหวาน
เหมือนกันเลย
เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงมันคืออะไร
เราจะรู้ได้
ต้องทำยังไงคะครูหวาน
เราต้องชิมเหมือนมะนาวเมื่อกี้เลยค่ะคุณนะ
งั้นเรามาลองชิมกันนะคะ
เด็กๆชิมไปพร้อมกับคุณครูเลย อันนี้ เป็นเม็ดสีขาวๆเหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะรู้ว่า มันมีรสชาติยังไง มันเค็มมันหวานและมันคืออะไร เราต้องทำยังไงนะ ต้องทำยังไงนะคะคุณนัท
ต้องชิมรสก่อน
ต้องชิมรสนะคะ เดี๋ยวคุณครูหวานขอชิมนะคะ นิดเดียวก็พอเนาะ นิดเดียวก็พอ
เราใช้อะไรชิมคะเด็กๆ ลิ้น เอ้ยดูหน้าครูหวานสิคะ เด็กๆคิดว่าครูหวานเป็นยังไงคะ
ไม่ได้เลยค่ะครูนัทมันเค็มมากๆเลยค่ะ
แสดงว่ามันคืออะไรคะเด็กๆ
เด็กๆตอบได้ไหมคะว่ารสชาติเค็มคืออะไร คืออะไรนะ อ๋อ มันคือเกลือนี่เองค่ะครูนัท
อืมใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวครูนะขอลองนิดนึงได้ไหมคะ
เค็มมากเลย เดี๋ยวคุณครูนัทไม่เชื่อนะคะ
ลอง ลองนะ
คุณครูนัทต้องลองเอง
อืมเค็มมากเลยค่ะเด็ก
เค็มมากเลย เพราะมันคือเกลือนั่นเองนะคะ เกลือมีรสชาติเค็มค่ะ สิ่งต่อไปเลย
ๆต่อไปสีขาวเหมือนกันเลยค่ะครูหวาน
อ้าว สีขาวเหมือนกันอีกแล้ว คุณครูหวานว่ามันต้องเค็มแน่ๆเลยค่ะครูนัท
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ มันมีลักษณะต่างกับเมื่อกี้เลย มันมีมดด้วยค่ะ
อ้าว อุ๊ยตายแล้ว
มันมีมดด้วย มันคืออะไร
เด็กๆคิดว่ามดมันขึ้นเกลือได้ไหมคะ เด็กๆคิดว่ามดขึ้นเกลือได้ไหมเอ่ย ลองตอบมาสิ
เอะมดขึ้นอะไรนะ
มันต้องขึ้นสิ่งที่
อ๋อมดมันชอบกินน้ำตาลมันต้องใช้น้ำตาลแน่เลยครูหวาน
จริงหรือเปล่าคุณครูนัทโกหกคุณครูหวานหรือเปล่า
ต้องใช่แน่ๆเลย
อุ๊ย มันมีมดจริงๆค่ะเด็กๆ มันมีมดไปเกาะที่ตัวมันด้วย
ครูนัทว่าต้องใช่แน่ๆเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณครูหวานขอชิมก่อนนะคะ ว่ามันจะใช่สิ่งที่คุณครูนัทบอกคุณครูหวานหรือเปล่า
เป็นยังไงคะครูหวาน
หวานมากเลยค่ะ
แสดงว่า
มันคือน้ำตาลนั่นเอ
เย้
ง โอ้โห เด็กๆจะตอบได้ไหมนะว่ารสน้ำตาลมีรสชาติยังไงคะ
หวา
อ๋อ
น
โอเคค่ะ น้ำตาลมีรสชาติหวาน
เก่งมาก ทีนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ เมื่อกี้ที่เราพูดกันคือ น้ำตาล ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ
อะไรนะ อ๋อ sugar
Yeah
sugar นะคะ
sugar
มีตัวอะไรบ้างคะครูนัท
มี S เด็กๆพูดตามครูนะคะ S
S
U
U
G
G
A
A
R
R sugar
sugar เยี่ยมมาก
เก่งมากเล ย
ต่อไป
อะไรนะ
อะไรคะเด็กๆมันมีรสเปรี้ยวคืออะไรคะ
อะไรเอ่ย ที่คุณครูหวานชี้ไปเมื่อกี้ มะนา
มะนา
ว
มะนาวภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงคะ
Lime lime
แต่ว่ามันมีรสเปรี้ยวรสเปรี้ยวภาษาอังกฤษเราพูดว่าอะไรนะ
พูดว่าอะไรนะ อ๋อ sour sour
Sour
ใช่แล้วค่ะ
มันมี S O U แล้วก็ R
เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะสิคะคำว่า sour มีตัวอะไรบ้างไปเลยค่ะ
S
S
O
O
U
U
R
R sour
Sour เยี่ยมมา
เยี่ยมมากเล
ก
ย
ต่อไป อะไรเอ่ย
เอ๊ะ อะไรนะที่เค็มๆมาค่ะ
อันสุดท้าย อะไรนะคะ
ที่เค็มๆมาลูก อ๋อ
อ๋อ
เกลือ
เกลือ เกลือภาษาอังกฤษนะคะ เราพูดว่า
ว่าอะไรคะเด็กๆพอรู้ไหมเอ่ยรู้ไหมคะ เด็กๆอาจจะยังไม่เคยได้ยินเนาะเดี๋ยวคุณครูหวานจะอ่านให้ฟังนะคะเกลือภาษาอังกฤษว่า salt salt นะคะมีตัวอะไรบ้างคะคุณนะ
S
S
A
A
L
L
T
T อ่านว่าอะไรนะคะ
อ่านว่า
salt
salt
ต่อไปเลยค่ะ
สุดท้ายนะคะเมื่อกี้คุณครูนัทเหลือบมองดูอะไรนะสีแดงแดง
อะไรนะซอสพริกหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นเม็ดค่ะ
ซอสมะเขือเทศ
มันไม่ใช่ค่ะมันเป็นเม็ดเม็ดค่ะ
อะไรเนาะ เด็กๆกินได้ไหมคะ
เด็กๆกินได้แต่กินได้นิดเดียวเลยค่ะคุณนัทก็กินได้ไม่เยอะค่ะ
อะไรนะ อ๋อ ต้องเป็นพริกแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
รู้ได้ยังไงอ่ะ
คุณครูนัทบอกว่าเด็กๆทานได้ไม่เยอะและมันเป็นสีแดงๆมีเม็ดด้วยคุณครูหวานก็เลยคิดว่าต้องเป็นพริกแน่ๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะคะว่าใช่หรือเปล่า ครูหวานลองชิมนะคะคุณครูน่าจะไม่ให้ดูนะ
จะชิม
ไม่ให้ดูนะ
ต้องปิดไว้ก่อนนะ กลิ่นฉุนด้วยค่ะคุณนะ
โอ้
กลิ่นแรงด้วย
มันคืออะไรนะ
เดี๋ยวต้องชิมก่อนนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะใช่สิ่งที่เด็กๆคิดหรือเปล่านะ
เป็นยังไงคะ
เผ็ดมากเลยค่ะ
อุ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดทำไงดีเด็กๆหาน้ำให้ครูหวานหน่อยสิคะ
โอ้ยต้องการน้ำมากเลยค่ะเผ็ดมากเลย
โอ้ แสดงว่ามันคืออะไรคะเด็กๆ
คืออะไรคะ พริกนั่นเองนะคะ
เยี่ยมมา กพริกภาษาอังกฤษนะคะมีชื่อว่า
Spicy
Spicy เรามาสะกดพร้อมกัน S
S
P
P
I
I
C
C
Y
Y
Spicy
Spicy
เยี่ยมมา
เยี่ยมมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย
กปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ แต่เอ๊ะ เรารู้รสชาติจากอะไรคะคุณนะ
เพราะว่าเราใช้อะไรคะ
เด็กๆคิดว่าเราใช้อะไรคะ
เด็กๆลองแลบลิ้นออกมาสิคะ
ลองแลบลิ้นออกมา
ใช้อะไรคะ
ใช้
ลิ้นในการรับรสชาตินะคะ
ลิ้ นนั่นเอง ถ้าเราไม่มีลิ้นล่ะคะครูนะ
ถ้าเราไม่มีลิ้น เราก็กินอะไรก็ไม่อร่อยเลยค่ะครูหวาน
อ๋อเสียดายจังเลยเนาะ
เราจะไม่รู้รสชาติเลยค่ะ
เด็กๆลิ้นก็สำคัญนะคะครูนัทลิ้นก็สำคัญนะคะถ้าสมมติว่าลิ้นเราเป็นแผลเราจะกิน ข้าวไปแล้วเราจะรู้สึกยังไงคะ
มันจะเจ็บๆค่ะครูหวาน
จะเจ็บ
แล้วก็จะแสบด้วย ถ้าโดนพริกเมื่อกี้นี่คงแสบน่าดูเลยนะคะ
แล้วเราทานข้าวอร่อยไหมคะ
ไม่อร่อยเลยค่ะ
ไม่อร่อยเลยเพราะฉะนั้นนะคะลิ้นก็สำคัญนะคะเด็กๆก็ต้องดูแลลิ้นของตัวเองให้ดีนะคะเพื่อที่จะใช้เป็นการรับรสในการชิมหรือกินอาหารต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เราไปต่อเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ